สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
แต่ภารกิจอื่นๆก็ยังมีอีกเช่นต้องไปดูหลายที่มีหลายกิจกรรม
ค่ะ ก็ยังมีอีก ก็จะไปที่กสิกรรมธรรมชาติโคกเจริญค่ะแล้วก็จะไปดูวิธีการบำรุงดินหรือวิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดรสเจ็ดชนิดเนี่ยค่ะว่าวิธีการทำของเขาเป็นยังไงวิธีการปลูกต้นไม้ที่ให้เขาให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า นอกจากมีน้ำแล้วเราต้องรู้วิธีดูแลดินของเราว่าเขาจะมีสุขภาพดีด้วยอะไรที่เป็นธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฉีดยาแบบ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ทุกอย่างเป็นวิธีธรรมชาติหมดค่ะใช่
อย่างงู้น ธรรมชาติหมดเลยอ่าไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโคกเจริญค่ะตอนนี้อาจารย์ยักษ์ก็รอเราอยู่แล้วด้วยนะคะเราไปกันเลยค่ะ อาจารย์ยักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ผู้ใหญ่บุญธรรมเจอกันยังครับเนี่ย
สวัสดีค่ะยังไม่ได้เจอค่ะ
ผู้ใหญ่บุญธรรมครับเนี่ยเจ้าของบ้านผู้บุกเบิกมาเก่าแก่ยาวนาน
อ๋อ เป็นผอ.ศูนย์ที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่
ที่นี่มีอะไรยังไงบ้างคะวันนี้เรามีพลังเยอะมาก
ถ้างั้น ถ้างั้นเราไปปลูกป่ากันก่อนดีไหม
ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้ขุดตรงนี้เหรอคะ คือหลังจากขุดก็ต้องลงปุ๋ยแห้งก่อน
ครับ
กดให้แน่นนะ เสร็จแล้วก็ห่มฟางเพื่อเก็บความชื้น
เพื่อ
ยิ่งแรงอย่างเงี้ยควรจะห่มฟางให้หนาห่มให้หนาเลยนะแต่อย่าให้ถูกต้นพอห่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ปุ๋ยแห้งปุ๋ยแห้งโรย และอันนี้ปุ๋ยน้ำที่หมักมาเรียบร้อยแล้วลดตามไป พอปลูกเสร็จเรียบร้อยเขาจะมีคาถาท่องเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชอ่าเจ็บเจียมไดออยไดเจียมเจียมตะนำเป็นภาษาขอมเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารดินกัน
พืชค่ะ อ๋อ ที่อาจารย์ยักษ์พูดว่าแห้งชามน้ำชามเนี่ยก็คือปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำมาจากไหนยังไงบ้างอะคะผู้ใหญ่
วัตถุจาก
จากมูลสัตว์นี่เลี้ยงไว้เพียบ
ค่ะ
ครับ
เลยเฮ้ยเลี้ยงไว้สำหรับเอาขี้เป็ด
ครับ
แต่ว่ามันได้ไข่มากิน
หมูเนี่ยจะช่วยทำปุ๋ยคอกให้เราเองโดยเราไม่ต้องทำให้เหนื่อย
ก็คือเขาก็ทำของเขาอยู่ในเล้าเนี่ย
ครับ
ใช่
สุดท้ายเราก็ได้มูลสัตว์นั้นเราจึงลดรายจ่ายทั้งครัวเรือนและภาคการเกษตร
แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยแต่ได้ด้วยวิธีธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้มาเยอะมากๆด้วย
ครับ
เมื่อกี้เราไปดูแห้งชามมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำชามบ้างนะคะว่าวิธีการทำเขาคืออะไรยังไงบ้างนะคะ
เอ๊ะน้ำหมักเจ็ดรสที่ว่านี้ที่เราเอามาจากป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ปุ๋ยน้ำเนี่ยเราก็จะใช้เขาเรียกว่าสมุนไพรหลายๆอย่างมาผสมรวมกันมีทั้งหมดเจ็ดรสด้วยกันนะคะ
พื้นฐานที่สุดคือมาจากรสจืดก่อน รสจืดนี่ใช้เป็นหัวเชื้อทุกชนิดเลย คุณสมบัติหลักคือกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานเร็ว มันก็จะย่อยดินเร็ว รากก็จะเดินเร็ว ใช้อะไรก็ได้ที่รสจืดๆ เช่นต้นกล้วยเอ่ย ผักบุ้งก็ได้ ผักอะไรก็ได้ที่รสจืดๆทั้งหมด ตัวที่ควบคุมเชื้อราได้ดีที่สุด คือรสฝาดสารพัดชนิด เปลือกไม้ เปลือกแคเปลือกโอ้โหสารพัดมันฝาดทุบแล้วก็แช่น้ำ
ครับ
ค่ะ
เอาไปฉีดดื้อๆอย่างนี้ก็ได้
แต่รสอื่นๆเนี่ยคุณสมบัติก็จะแตกต่างกันออกไป เช่นว่าช่วยขับไล่แมลงกำจัดในเรื่องของเชื้อรา ก็ถือว่าเป็นหลักและเป็นหัวใจสำคัญของเกษตรกรในการที่จะปลูกพืชปลูกต้นไม้เหล่านี้ด้วยนะคะ เราจะได้ลงมือทำใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันนี้จะเป็นรสรสจืด
เริ่มจาก
น้ำสิบส่วน
น้ำน้ำตาลหมดนี่ค่ะ
ก็จะใช้น้ำตาลหมดนี่แหละนี่มันลิตรครึ่งเนาะ
ครับ
โอ
นี่คือลิตรครึ่งหัวเชื้อลิตรครึ่งเท่ากัน
้
ลิตรครึ่งก็ต้องกะเอาสักสองขันนั่นแหละ
ครับสองขันเต็มๆเลยนะ
สองขันเต็มๆอ่าหมุนกลับ
โอ้เสียงดัง
นั่นเห็นไหมนี่เท่านี้เองสามเดือนก็
ทิ้งเอาไว้แต่ก็ต้องมาเปิดดูอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะ
ต้องมาคอยสังเกตดู
ค่ะ
ถ้าบวมมากทำท่าจะระเบิดก็รีบคายออกถังเดียวเนี่ยนาพี่แพรนี่ใช้ได้สองปีแล้วนะ
นั่นนี่แพนเอาไปเลยแล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราจะไปทำอาหารกันนะคะแต่ว่าอาหารเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะเราจะมีเชฟใหญ่นะคะมาทำให้เราชิมกันเดี๋ยวเราแอบไปเจอเขากันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โย่งขอบคุณมากค่ะวันนี้มาเป็นเซอร์ไพรส์ที่นี่
ครับผมก็ยินดีเหมือนกัน
จะทำเมนูอะไรคะ
วันนี้จะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่ากำลังฮิตเลย เป็นแฮมเบอร์เกอร์
ค่ะ
แต่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันคือแฮมเบอร์เกอร์ ลาบทอดข้าวจี่
ลาบทอดข้าวจี่
ครับผมเดี๋ยวดีครับ
และนี่คือผักที่พี่โย่งไป
อันนี้คือ
ช้อปปิ้งมาจากในสวนเหรอคะ
ใช่ที่ที่เพิ่งไปเด็ดกับคุณป้าสำเริงมาเมื่อกี้นี้เองหั่นผักเป็นไหม
เป็นค่ะ
โอเค เริ่มเลยครับ
แหมหั่นผัก
หั่น
ให้งานง่ายซะด้วย <laughs> โอเคค่ะถามแอบถามพี่โย่งนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นพ่อครัวให้ในครั้งนี้คะ
อ๋อ ก็จริงๆ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเคยเล่นละครเฉลิมพระเกียรติให้กับโครงการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เรื่องแผ่นดินนี้มีรัก เพราะว่าการเดินตามรอยคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย รับรองว่าเราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนและไม่อดตายแน่นอนครับ ก็ก็รู้จักอาจารย์ยักษ์ได้เรียนรู้รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเมืองไทยมีมีขุมภูมิปัญญาอยู่เยอะแยะมากมายนะครับก็ก็เลยอยากจะ
จริงค่ะ
เอาสิ่งนั้นน่ะ
ค่ะ
ทำให้มันเข้ากับโลกสมัยใหม่
นี่ไข่เป็ดเขาสวยมากเลยนะคะพี่โย่ง ประมาณอย่างนี้เหรอคะ
เอาแบงกว่านั้นนิดนึงก็ได้ครับ โอเคตอนนี้ก็ถึงเครื่องดื่มครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่พี่โย่งทำค่ะอาจารย์เป็น
ครับ เบอร์เกอร์บ้านนา
เบอร์เกอร์บ้านนาค่ะ
บ้านนาครับ โอเคครับนะครับตอนจังหวะนี้
ดูพี่โย่งเป็นยังไง
ชาติมันจะเป็นยังไง
ครับ
อร่อยกว่ากินดินนิดนึง
นะโอเคครับ
พูดเล่น อร่อยจริง
จริงเหรอครับ
อร่อยจริงอร่อยมากกินปั๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันสดแล้วมันก็ไม่มีพิษ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าคนกินอาหารไม่มีพิษเป็นประจำนะไปเจออาหารในตลาดปั๊บจะรู้สึกได้เลย
อืมครับ
จะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
จะรู้สึกถึงความแตกต่าง
อันนี้คือสมูทตี้ผิวสวยค่ะซึ่งพี่
ครับผม
อืมอืมอืม
โย่งเนี่ยแนะนำ
ครับ อืม
โอ้โหนี่
อืม
แต่อร่อยจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าเกิดเราปลูกผักแบบนี้ในบ้านนะคะ
หนึ่งตารางเมตรนี่กินไม่หมดนะคนเดียวเนี่ย
แล้วถ้ายิ่งเราซ้อนขึ้นไปสูงๆก็กินกันไม่หมดเลยครับ
ใช่ทำเป็นติดกำแพง
ผลแนวตั้ง
อ่า
เลยเป็นสวนแนวตั้งขึ้นไป
วันนี้เรียกว่าเต็มที่จริงๆค่ะที่เราได้ความรู้มาในวันนี้แล้วก็ได้นำมาบอกต่อแล้วก็ถ่ายทอดกันโดยวันนี้มีเชฟสุดพิเศษพี่โย่งมาช่วยทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะขอบคุณพี่โย่งมากๆนะคะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
สนุกสนานมากได้ความรู้ค่ะเดี๋ยวยังไงส่งต่อให้พี่บอยนะคะเดี๋ยวจะติดตามต่อไปว่าพี่บอยจะทำอะไรบ้างค่ะนี่มาค่ะ ชนค่ะ
ผมครับ
จริงๆแล้วพื้นที่เนี่ยจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าเราเริ่มที่จะทำสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยังเริ่มที่จะพออยู่พอกินพอมีและพอเพียงเริ่มแรกจากใจเราก่อนค่ะ ขอบคุณเชฟลอนนะคะขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ที่ให้ความสำคัญในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งแต่มันคือปัญหาของพวกเราทุกคนและคนทั้งประเทศนะคะแต่มันคือพลังคนที่มารวบรวมกันแล้วก็สร้างมันขึ้นมาทุกคนมีหัวใจเดียวกันในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้นะคะและอย่างหนึ่งหัวใจหลักก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยทำตามในสิ่งที่พ่อสอนค่ะมีเรื่องราวดีๆมากมายที่ท่านทรงสอนให้เราได้ทำตามหรือสอนทิ้งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้ให้ประชาชนได้ดำเนินรอยตามเราก็มีครูที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะก็อยากให้ลองลองนึกดูแล้วกันว่าอะไรบ้างที่เราสามารถทำกันเองได้และยังช่วยเหลือคนอื่นได้ในภาวะที่มีปัญหามากมายแบบนี้นะคะ
ภารกิจของน้องแพนเนี่ย มีช่วงสรุปผลผลิตด้วย ก็คือคุณโย่งอาร์มแชร์เป็นแขกพิเศษเอาผลผลิตที่ปลูกเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคือเก็บเกี่ยวจากตรงนั้นน่ะมาทำมาทำเป็นเมนูนั้นหมดเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะถามอาจารย์ยักษ์ดีกว่าค่ะเพราะว่าอาจารย์ชิมด้วย
อ่า อาจารย์เป็นไงฮะ
อาจารย์บอกดีกว่ากินดินนิดนึงอ่ะได้ยินอ่ะ
เขาแซวเล่นอร่อยไหมอาจารย์
อร่อยจริงๆอร่อยยืนยัน
ยืนยันนะ
อร่อย
อร่อยมากแล้วกลิ่นธรรมชาติมันกินแล้วสบายใจ
อ่า
ไม่มีสารพิษแน่นอน
โอเคนั่นคือส่วนของการแสดงผลว่ามันดีจริงๆ
ค่ะค่ะ
ส่วนก่อนหน้านั้นน้องแพนพาไปดูเหมือนกับมันปรุงง่ายๆนะไอ้น้ำหมักอะไรเนี่ยชีวภาพอะไรเจ็ดรสเจ็ดอะไรเนี่ย
ค่ะมันก็มี แห้งชามน้ำชามนั่นก็คือปุ๋ยแห้งกับปุ๋ยน้ำ
อ่าฮะ
ซึ่งปุ๋ยแห้งเนี่ยก็คือหลักๆมันก็จะมาจากมูลสัตว์ต่างๆก็จะหมักทิ้งไว้สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างปุ๋ยน้ำเองก็ตามเนี่ยเราก็เอาทุกอย่างจากธรรมชาติมาใช้นะคะเป็นปุ๋ยหมักเจ็ดรสซึ่งแต่ละรสเนี่ยก็จะให้ผลที่แตกต่างกันออกไปแต่หลักๆก็คือเป็นการปรับปรุงบำรุงดินเป็เป็นการเอาธรรมชาติเนี่ยมาดูแลธรรมชาติกันเอง
ครับครับ ครับ คือถ้าเราอยู่ในวงจรนี้ปั๊บทั้งหมดไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อทำได้เองหมด
ทำได้เองที่อาจารย์ได้เคยบอกผมไว้ตั้งสิบกว่าปีตั้งแต่รู้จักอาจารย์มา
ครับ
ว่าถ้าเรามองดินเป็นดินเป็นของตาย อยู่อย่างนั้นแหละแล้วเราก็จะหวังให้ดินที่เป็นของตายมาเลี้ยงของมีชีวิต เราก็จะได้ อาหารที่ตายที่อาจารย์บอกภาษาขอมใช่ไหมเจียมตัวเจียมใจเจียมจนจะใดจะดำ
ไม่ใช่
พาอะไรเนี่ย
เจียม
อาจารย์
อะไรฮะ
ได้เจียม
ได้หลายภาษามากเลยอ่ะ
เจียมได้ออยได้เจียมแต่นำ
เมื่อกี้ผมได้ยินแต่เจียมตัวเจียมใจอะไร
อะไรนะครับอาจารย์
เจียมไดออยไดเจียมเจียมแต่น้ำแล้วก็ไอ้ดินมันก็ไปเลี้ยงต้นไม้เอง
อ่า
อ่า
ถ้าเรารู้จักดินของเราแล้วเราเลี้ยงเขาด้วยกลไกต่างๆที่น้องแพนได้นำเสนอไป
ค่ะ
ดินเขาก็จะไปเลี้ยงต้นไม้แล้วต้นไม้ก็มาเลี้ยงเรา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สมบูรณ์ คนที่ต่อน้องแพนเนี่ยเป็นดีที่สุด
เยอะมาก
อย่าบิ้วเยอะ
<laughs>
แกทำคนเดียวพี่
ทั้งหมดน่ะคนเดียวอ่ะ
สิบไร่ทำคนเดียวฮะ
แล้วผลผลิตก็แบบโอ้โหมหาศาลเหลือแจกอ่ะ
ครับ ใช่ครับ